สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องครัวบ้านๆของนางYENกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เย็นจะพาทุกคนมาทำผัดเผ็ดปลาไหลกันค่ะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมีเนื้อปลาไหลนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะมีกระเทียม กระชาย พริกแกง พริกไทย พริกหยวกนะคะ แล้วก็จะมีตะไคร้ พริกดิบ พริกแห้งค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะทอดปลาไหลกันก่อนค่ะ ใส่น้ำมันให้ท่วมนะคะ ใช้ไฟกลาง รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ เราค่อยใส่ปลาไหลลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะทอดปลาไหลให้กรอบเลยนะคะ เนื้อปลาไหลกรอบประมาณนี้เราก็ตักขึ้นไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นพริกนะคะ ส่วนกระชายเย็นหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ประมาณ หนึ่งกำมือค่ะ แล้วก็หั่นตะไคร้นะคะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ สองถึงสาม กีบ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปตำพริกกับกระเทียม แล้วก็ตะไคร้ค่ะ โขลกพริกให้พอหยาบๆนะคะ จากนั้นก็ใส่ตะไคร้กับกระเทียมลงไปค่ะ เราก็ตำอีกครั้งนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ให้พอหยาบๆ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำไปผัดได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่พริกที่เราตำไว้นะคะลงไป ผัดให้หอมนะคะ หลังจากที่เราผัดพริกจนหอมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ใช้ไฟเบาลงนะคะ ไม่งั้นพริกของเราจะไหม้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ครึ่งแก้ว นี่ค่ะ เราก็จะทำการปรุงรสนะคะ ใส่รสดีหนึ่งช้อนชา ผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนชา น้ำปลาหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่ปลาไหลของเราลงไปค่ะ ตอนนี้ให้เราปรับขึ้นเป็นไฟกลางนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยใบมะกรูด แล้วก็พริกหยวกนะคะ พริกไทย กระชายที่เราหั่นไว้ค่ะ เราก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ปิดแก๊สลงได้เลยนะคะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดเผ็ดปลาไหลของเราสีสันน่ากินมากเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เย็นด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ